ตีคนเอ้ย ตีป้อม ROV
Eu vou chorar, mas não vou contar sombra. Eu vou viver a minha vida.
วันนี้เราจะมาเล่นในตำแหน่ง roam นะคะ ก่อนอื่นต้องเปลี่ยน set item ก่อนนะ เพิ่งไปเกรียนเพื่อนมา อู้คลิปแรกมาถึงก็เจอคนเดียวเลย วันนี้เป็นวันที่ดี
ว้าว มวยต่อยมวย
เล่นโหมดธรรมดา
ชิลๆโซโล่ในวันแรกของวัน ปกติก็โซโล่อยู่แล้ว
เริ่มแล้ว carry เรา
ตัวแทนฝ่ายมนุษย์ ชายผู้ย้อมสีหิมะด้วยเลือดของศัตรู เชื่อแล้วว่าเบียวจริง
เอาจริง
ซุ่มยิงที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ ข้าคือ ชิมู
อะไรวะ หาแต่อ่าน โอ้ย ไม่เป็นไร เราเกิดมาได้อีกรอบ ถ้าตุยเยอะแล้วก็โดนเพื่อนลุมบนามัน Hello my friend เอลซูซอฟซู ช็อตนี้เราก็มาเก็บฉี่ให้เพื่อน ถึงเราจะเป็น roam หัวใจเราเป็น fighter เพราะตัวเราเป็น fighter แล้วไป 1-2 แอร์ก็ รอด ลอยกระบาและจาก1กลายเป็น2เหมือนเดิมอะ
ไม่เป็นไรเราจุติได้อีกรอบ
โยโย่ถอยถอยถอยเพื่อนเพื่อน ถอยนะ มันมีสามมันมีสามเฮ้ยถอยถอย ถอยออกไป เฮ้ยดูเลือดเองด้วย โอ้สมเป็นชายชาตินักมวย ฝั่งตรงข้ามก็เป็นมวยนะ ใครๆก็เห็น ว่าเก็บ5ใช่ไหมล่ะ ฮ่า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 เวลซีเองก็ห้าวได้นะ <laughs> ขนาดเป็นโลมเนี่ย ถอดสมองลิน รัดคมคม ชาติก่อนถ้าเป็นอยู่ไร แน่นอนเราทำหน้าที่ซับที่ดี จังหวะนี้ใครเห็นก็ว่ารอด นอนรอดอยู่แล้วคนอย่างเรา อันนี้ก็ยื้อเกมเรื่อยๆแบบ ตบฝั่งตรงข้ามบ้างนะ แล้วก็ นั่นแหละ อะไรเนี่ยจะพูดอะไร ฮะ
本劇場ではお菓子や飲み物、幕は永遠に降りぬ。
ใช้หลับไม่มี จะเห็นว่าทีมฝั่งเราอะได้แค่ป้อมกลางใช่ไหมล่ะ ทำไมถึงได้แค่ป้อมกลาง เอาง่ายๆคือมันหมดธรรมดา แล้ว เราถอดสมองกันเล่นยกทีมอะ ลิงออฟ ใบป่า นั่นแหละ <laughs> ส่วนมอทอซับ เอลสุ มวย คอมโบ คอมโบชายแท้ ใครเล่นก็รู้ว่าชายแท้เล่นนะ ชายแท้เล็บเจล แท้ปลอม อันนี้ก็แพ้ไฟ แพ้ไฟ ยืนค้ำไฟอยู่2ตัว อันนี้ก็ <laughs> เลื่อนเวลาลงมาดูอ่ะ แพ้แล้ว เล่นเอาสนุก
ช่วยกดใจ กดติดตามให้ด้วยนะคะ